รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเพาะพันธุ์ปัญญาโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
การศึกษาไม่ใช่จำความรู้ในอดีต แต่พัฒนาปัญญาจากการคิดเชื่อมโยงความรู้ เข้าสู่ประสบการณ์ปฏิบัติ ครูต้องจัดกระบวนการให้นักเรียนปฏิบัติ แล้วกระตุ้นให้ดึงความรู้ที่จำมาสร้างปัญญาใหม่แก่ตนเอง รวมทั้งได้ทักษะการเรียนรู้ ทักษะชีวิต ในท่ามกลางสังคมที่ซับซ้อนในศตวรรษใหม่ รองศาสตราจารย์ดรสุธีระประเสริฐสรร หัวหน้าโครงการเพาะพันธุ์ปัญญา
วิธีการดำรงชีวิตที่สงบเรียบง่าย การอยู่อย่างเกื้อกูล แบ่งปัน ถือเป็นรากเหง้าของการใช้ชีวิตแบบชาวบ้าน ที่อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลาแห่งนี้ และเมื่อโครงการเพาะพันธุ์ปัญญา ได้ส่งมอบกล้าพันธุ์แห่งความคิด ในรูปแบบของโครงงานฐานวิจัย ให้กับเด็กนักเรียนของโรงเรียนธรรมโฆษิต โรงเรียนประจำอำเภอนาหม่อม โครงงานฐานวิจัยเพื่อต่อยอดผลผลิตในชุมชนที่มีชื่อว่า เรื่องกล้วยๆ ที่เด็กๆที่นี่ต้องการที่จะวิจัยการพัฒนากล้วยแปรรูปให้เกิดคุณค่าและราคาที่มากกว่าเดิม รวมไปถึงเพิ่มโอกาสและรายได้ให้กับชาวบ้าน สิ่งดีๆจากลูกหลานของชุมชนที่นี่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างสมบูรณ์
สวัสดีครับ พบกับรายการแทนคุณแผ่นดินตอนพิเศษ เพาะพันธุ์ปัญญา รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสถึงการบ่มเพาะทางความคิดของครูและเยาวชน อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลา ชุมชนที่มีวิถีชีวิตที่เงียบสงบ เรียบง่าย เกื้อกูล แบ่งปันซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นรากเหง้าของคนที่นี่ เช่นเดียวกับวิถีชีวิตทางการเกษตรที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย เช่นเดียวกับเรื่องการปลูกกล้วย เรื่องกล้วยๆอาจจะไม่เป็นเรื่องธรรมดาอีกต่อไป เมื่อมีเด็กๆกลุ่มหนึ่งหันมาสนใจจะทำให้เรื่องกล้วยๆนี้เป็นเรื่องพิเศษที่พวกเขานำมาศึกษาต่อยอดและเพิ่มมูลค่า อันเป็นที่มาของโครงงานเรื่องกล้วยๆของน้องๆจากโรงเรียนธรรมโฆษิตจังหวัดสงขลาครับ
หลังจากว่างจากการปลูกสวนยางพาราที่ต้องใช้ระยะเวลาถึงเจ็ดปีกว่าจะได้กรีดหน้ายางครั้งแรกชาวสวนจึงนำกล้วยน้ำว้ามาปลูกในสวนยางเพราะสามารถให้ผลผลิตได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปีแต่เมื่อผลผลิตของกล้วยเพิ่มจำนวนมากขึ้นนอกจากกลุ่มแม่บ้านในชุมชนจะต้องหันมาให้ความสนใจกับการแปรรูปแล้วเด็กและครูก็ได้ให้ความสนใจในเรื่องกล้วยๆที่ล้นตลาดอยู่ในเวลานี้เพื่อหาวิธีเพิ่มมูลค่ารวมถึงการคิดค้นหาแนวทางที่จะต่อยอดเพื่อให้ใช้ประโยชน์จากกล้วยให้ได้มากที่สุดกระทั่งโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาได้หว่านกล้าเมล็ดพันธุ์มาณโรงเรียนแห่งนี้จึงได้เปิดโอกาสให้ทั้งครูและนักเรียนสามารถเดินหน้าแผนการวิจัยเพื่อชุมชนขึ้นมาได้อย่างเป็นรูปธรรม
กระบวนการของเราก็คือวางเป้าว่าจะพัฒนาเด็กให้มีทักษะในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด วัดง่ายๆ กล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าถาม นะแล้วก็เป็นตัวของตัวเอง เราวัดแค่นี้เพราะว่าวิธีการวัดเช่นนี้เนี่ยทำให้ครูเนี่ยสามารถที่จะวัดเด็กด้วยสายตา เราก็พยายามที่จะแตกเด็กออกมาเป็นกลุ่มย่อยและทำโครงงานที่เป็นประเด็นหลักอยู่ประเด็นเดียวเราใช้โจทย์ปัญหาของชุมชนเนี่ยเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นเราก็บูรณาการหลายอย่างเข้าไปด้วยกันก็คือ การเห็นรากเหง้าของตัวเองในชุมชนแล้วก็การเห็นปัญหาของชุมชนผ่าน การทำโครงงานปรากฏว่าเด็กสามารถที่จะแตกไอ้ตัวประเด็นหลักประเด็นเดียวเนี่ย ที่เขาสนใจแล้วก็แตกออกมาเป็นสิบหัวข้อย่อยแล้วช่วยกันทำบางคนก็ทำโครงการสำรวจบางคนก็ทำโครงการทดลองบางคนก็ทำโครงการสิ่งประดิษฐ์ด้วยคำถามประมาณสัก สามสี่ คำถามเนี่ยเด็กสามารถจะสร้างโจทย์โครงงานได้สบายๆเลย
จุดเริ่มต้นของการทำงาน หัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาก็คือ การตั้งคำถาม การตั้งคำถามจะนำไปสู่การลงมือปฏิบัติต่างๆเกิดการเรียนรู้เกิดปัญหาสร้างสมมติฐานถ้าหากว่าเด็กๆตั้งคำถามที่ถูกก็เปรียบเสมือนเข็มทิศที่ชี้ทิศทางเรือไปในทิศทางที่ถูกต้องแต่ถ้าหากเมื่อใดที่เด็กๆตั้งคำถามที่ผิดหรือหลงประเด็นไป ครูพี่เลี้ยงหรือครูที่ปรึกษาก็จะคอยให้คำแนะนำเพื่อให้เด็กๆกลับมาไปในทิศทางที่ถูกต้องด้วยความคิดของพวกเขาเอง
โครงงานหนูชื่อโครงงานชะลอการสุกของกล้วยน้ำว้าเพื่อนำไปขึ้นรูปกล้วยม้วนค่ะ ก็คือจากการที่ว่าหนูได้ลงไปสำรวจพื้นที่ถามกลุ่มแม่บ้านว่ากล้วยที่เหลือกลุ่มแม่บ้านเอาไปใช้อะไรไหมกลุ่มแม่บ้านว่า กลุ่มแม่บ้านแมวไปใช้แล้วเพราะว่าเมื่อกล้วยมันเหลือ มันก็ไม่สามารถทำได้แล้วเพราะว่ามันไม่มียางกล้วย หนูก็เลยว่าเออถ้าสมมติว่าเราเอากล้วยตรงนี้กลับมาใช้ใหม่จะได้ไหมหนูก็เลยคิดชื่อโครงงานนี้ขึ้นมาค่ะ มันทำให้กล้วยที่แม่บ้านเหลือจากการทำกล้วยม้วนเคลือบคาราเมลในวันแรก สามารถนำไปใช้ในวันที่สองวันที่สามว่าวันที่สี่ ได้จนถึงกว่าวันที่แบบกลุ่มแม่บ้านไม่อยากที่ว่าจะเอากล้วยนั้นมาทำแล้ว
ชื่อโครงงานการขจัดยางกล้วยออกจากเสื้อผ้าค่ะ ก็คือ เอ่อจากการสอบถามกลุ่มแม่บ้านที่ลงพื้นที่นะคะ ก็แม่บ้านก็บอกว่า เวลาเอ่อปอกกล้วยสไลด์กล้วย หรือไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย มันจะมียางกล้วยติดพวกเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ทุกคนเนี่ยชอบมองว่าปัญหานี้มันเล็กน้อยไม่ทำดีกว่าแต่พวกเราเนี่ยได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ว่ามันสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดติดเสื้อผ้าแม่บ้านบอกว่าก็ต้องทิ้งไปบ้างอะไรบ้างมันก็ทำให้สิ้นเปลืองเงินใช่ไหมคะพวกเราก็เลยเอาปัญหานี้มาแก้ไขให้กลุ่มแม่บ้านค่ะ
ในโครงงานของผมเนี่ยผมทำเรื่องการพัฒนาเครื่องมือปอกเปลือกกล้วยครับ สาเหตุที่เลือกโครงงานนี้ก็เพราะว่า ปัญหาที่แม่บ้านหนักใจมากก็คือการปอกเปลือกกล้วยครับเพราะเขาใช้เวลาในการปอกมากก็เลยเสียเวลานะครับเขาปอกช้าปอกไม่เกลี้ยงครับมันกินเนื้อด้วยเพราะผมก็เลยอยากจะพัฒนาให้มันปอกได้สะดวกปอกได้ง่ายๆครับ
เรื่องกล้วยๆอาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่เมื่อกลุ่มเด็กและครูได้เปิดใจรับฟังและแลกเปลี่ยนทัศนคติกับคนในชุมชนทำให้ทุกคนเริ่มจะเข้าใจและมุ่งมั่นกับการนำปัญหาที่เกิดขึ้นมาต่อยอดในโครงงานที่พวกเขาทำขึ้น ปัจจุบันชาวบ้านที่กำลังสร้างผลผลิตต่างๆจากกล้วย เดินหน้าไปด้วยระบบการจัดการแบบเรียบง่าย ซึ่งจากความเรียบง่ายในการผลิตนั่นเอง กลับทำให้ชาวบ้านเสียโอกาส และเสียประโยชน์หลายๆด้าน ในการผลิตและแปรรูปกล้วยในแต่ละครั้ง การลงพื้นที่เพื่อรับฟังแนวคิดและปัญหาต่างๆจากคนในชุมชน เพื่อนำมาศึกษาและวิเคราะห์ผ่านโครงงานฐานวิจัย ภายใต้โครงการเพาะพันธุ์ปัญญา จึงเป็นสิ่งจำเป็น และก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อชาวบ้าน ครู และตัวของเด็กนักเรียนเองเช่นกัน
โครงงานเรื่องกล้วยๆที่มองเหมือนจะง่าย แต่พอทำไปได้สักระยะหนึ่งด้วยความที่มีหลายคนย่อมต้องมีหลายความคิดที่แตกต่างกันออกไป แต่เมื่อครูและเด็กนักเรียนยอมที่จะเปิดใจรับฟังปัญหาและความคิดเห็นที่แตกต่างซึ่งกันและกัน จึงทำให้พวกเขาเข้าอกเข้าใจกันนำปัญหาที่เกิดขึ้นมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาต่อไป เพื่อให้โครงงานสำเร็จลุล่วงตามที่หวังเอาไว้
เราเรียนอยู่ด้วย แล้วก็เราต้องมาทำโครงงานนี้ด้วยทำให้เวลามัน ไม่ค่อยเพียงพอทำให้เราต้องหาเวลาว่างมาทำโครงงานนี้ครับ ช่วงแรกๆก็ยากแต่เมื่อเรา เดินข้ามมันได้มาระดับหนึ่งแล้วเราก็คิดว่ามันก็โอเคครับ
พอเริ่มทำโครงงานเนี่ยอ่า เริ่มเครียดแล้วเพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไรกันดีเริ่มมีปัญหากันภายในกลุ่มนะฮะจะมีครูอะครับมีครูคอยช่วยมีครูคอยบอกมีครูคอยเตือนอะไรต่างๆปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือไม่รู้จะเอาเครื่องมืออะไรดีครับไม่รู้จะทำยังไงต่อดี อ่าก็มีครูมาครับครูว่าเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย แต่ก่อนนี้ผมคิดเป็นเครื่องใหญ่โอ้โตอลังการครับ ครูบอกผมนะฮะเขาบอกว่าเราไปมองมากเกินไปให้เราเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนเราไม่ต้องไปอะไรใหญ่โตมากมาย
ในความคิดของเขาอะค่ะ แรกๆเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มุ่งมั่น พอเขาแพ้ไม่ได้เนี่ย ในใจของเขาลึกๆ เมื่อเขาไม่ประสบความสำเร็จในบางครั้ง เขาก็จะ รู้สึกท้อถอย ท้อแท้ค่ะ แต่ครูก็จะคอย ถามถามว่าการปลอบปลอบของครูเนี่ยไม่ใช่ว่าไปเข้าไปโอ๋เขาแต่บอกเขาสอนเขาว่า ความผิดพลาดของเราเนี่ย นั่นคือประสบการณ์ที่สอนเรา ไม่ใช่ว่าคุณทำงานแพ้เพื่อนแล้ว แล้วงานคุณจะไม่สำเร็จแต่คุณสำเร็จแล้วคุณสามารถเอาชนะใจตัวเองได้นั่นคือคุณสำเร็จ
ก็คือก็จะตอนเย็นก่อนกลับบ้านก็จะนั่งคุยค่ะ มีโต๊ะ ตัวหนึ่งก็ประมาณว่าเหมือนเรารอรถอะค่ะ ก็มานั่งล้อมวงกัน ก็จะมาพูดถึงเด็กเด็กคนนี้เป็นแบบนี้นะ คนนี้เป็นแบบนี้นะ ก็จะส่งไปเลยว่า อ่ะแก้ยังไง ครูก็จะใช้กระบวนการแก้ไปเลยค่ะ แต่ละคนแต่ละจริตไม่เหมือนกัน คนนี้ต้องส่งครูนี้ คนนี้ต้องส่งครูนี้ แต่จะใช้วิธีการแก้ด้วยการ การพูดคุยอะค่ะ ถ้าเด็กคนไหนมีปัญหามากก็นั่งคุยเล่นๆอ่ะหนูมา อ้าว มา มาคุยกับครูหน่อย ในกลุ่มหนูมีอะไร ไหนลองบอกมาซิเขาก็เล่ามา ครูก็รู้แล้วว่า เด็กคิดอะไรอยู่ ครูก็จะต้องหาตัวอย่าง เพื่อไปแก้ แก้โดยการพูดคุย
การตั้งคำถามเป็นหัวใจสำคัญที่นำไปสู่การลงมือทำ คำถามที่ถูกต้องเหมือนเข็มทิศที่ชี้ไปถูกทิศทาง แต่ในบางครั้งเมื่อเด็กหลงทางหลงประเด็น ครูคือผู้ชี้แนะและประคองวิธีคิดบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์เล็กๆอย่างใจเย็นและอดทนเพื่อให้เด็กๆได้คิดในทิศทางของพวกเขาและลงมือปฏิบัติด้วยตนเองอย่างถูกวิธีและนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ทั้งครูและเด็กนักเรียนในโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาได้เรียนรู้และเปลี่ยนแปลงวิธีคิดใหม่ๆที่พวกเขาสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวของพวกเขานั่นเอง
ร่วมเพาะพันธุ์ปัญญาโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
แค่เรื่องกล้วยๆเพียงอย่างเดียวกลับสามารถที่จะต่อยอดทางความคิดไปได้อย่างมากมาย ถึงแม้จะเป็นการลองผิดลองถูกก็ตามขอเพียงกล้าที่จะตั้งคำถาม ตั้งคำถามแล้วค้นหาคำตอบ สิ่งนี้นี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะสร้างทักษะทางปัญญาให้กับพวกเขาต่อไปครับ
การตั้งโจทย์โครงงานเริ่มเป็นรูปเป็นร่างชัดเจน บางโครงงานราบรื่นสำเร็จไปได้ อีกหลายโครงงานพบอุปสรรคปัญหาที่ต้องผ่านพ้นไปให้ได้ และอีกหลายๆ ครั้งที่ล้มเหลวจนต้องเปลี่ยนโครงงานที่ทำอยู่ ทั้งหมดสำคัญอยู่ที่เด็กๆและครูกลุ่มนี้ได้เติบโตขึ้นจากการลงมือทำ อุปสรรคมากมายเกิดขึ้นจากความเข้าใจที่ไม่ตรงกันระหว่างกลุ่มเด็กนักเรียนและปัญหาต่างๆจะผ่านพ้นไปไม่ได้เลยหากขาดซึ่งครูที่ปรึกษาโครงการที่ดีและเอาใจใส่กับเด็กนักเรียนในโครงการอย่างใกล้ชิดโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาจึงเป็นดั่งเวทีทดสอบความคิดและสนามทดลองบทบาทความเป็นครูและหน้าที่ของเด็กนักเรียนที่ดีในเวลาเดียวกัน
ในการการเรียนเนี่ยเด็กไม่ค่อยฟัง ดังนั้นนะครูปรียาก็จะเอามาเข้าค่ายแล้วฝึกฝึกปฏิบัติธรรมฝึกสมาธิ หลังจากนั้นเนี่ยผมเข้าไปอีกครั้งนึงเนี่ยผมเจอว่าเด็กเริ่มฟังแล้ว แล้วเริ่มเริ่มเริ่มมีความคิดสร้างสรรค์ นะ แล้วก็พอเราพอถึงกระบวนการที่เราให้ให้โจทย์ให้สร้างโจทย์โครงงานแต่ละคนก็จะสร้างโจทย์โครงงานในในองค์ประกอบต่างๆอย่างเช่นเรื่องของปุ๋ยเรื่องของสังเคราะห์แสงเรื่องของน้ำไม้ไผ่การที่เรา เราเรากระตุ้นให้เด็กอยากเรียน แล้วให้เขามีความเป็นตัวของตัวเองก็คือกล้าที่จะแสดงออกเนี่ย ก็พาให้เขาออกจากพื้นที่ของความกลัวบางอย่าง ดังนั้นเนี่ย เขาก็ไม่กลัวที่ ที่ที่รู้ว่าตัวเองนี่อ่อนในเรื่องอะไรแต่ว่ากลับทำให้เขาสามารถสามารถสามารถจะแสดงศักยภาพของเขาออกมาจริงๆแล้วพอเขาแสดงศักยภาพตรงนี้ได้เนี่ยความสามารถตรงนี้กลับไปดึงไอ้ความสามารถที่เขาไม่มีอยู่เนี่ย คืนมาได้
ก็คือเด็กก็คือเด็กฝึกประสบการณ์น้องเปรี้ยวเอาเด็กไม่อยู่คือเด็กคุยอาจารย์เด็กคุยเด็กเด็กไม่ตั้งใจเรียนเลย ทีนี้ก็พอชั่วโมงถัดไปก็ขึ้นไป ขึ้นไปก็ใช้กระบวนการแบบฝึกสติ มาชวนชวนคุยก็จะมีนอกรอบด้วยนะคะก็คือนัดวันหยุดก็ชวนคุยเนี่ยค่ะแล้วก็ใช้กระบวนการการแบ่งกลุ่ม ทีนี้การแบ่งกลุ่มเอาหนูจะแบ่งกลุ่มยังไงเพราะครูเปรี้ยวมาบอกแล้วว่าเด็กนั้นติดกลุ่มกันครูเพราะเขาไม่เขาไม่ชอบแยกกลุ่มหนูสนิทกับคนนี้หนูก็จะอยู่กับคนนี้แต่แต่ครูก็ใช้กระบวนการบอกหนูรู้ไหมว่าการที่จะการทำงานกลุ่มมันเพื่ออะไรเพื่อเราได้สนิทสนมกันได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าเราอยู่แค่คนสองคนนะลูกในชีวิตจริงเนี่ยเราต้องอยู่กับคนหลายคนเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่กับคนอื่นบ้างเราจะได้รู้ว่าเราควรจะทำตัวยังไง
การลงพื้นที่ในชุมชนถือเป็นสิ่งสำคัญของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์และสิ่งที่ได้รับมากกว่าความรู้จากนอกห้องเรียนแล้วนั่นก็คือความสัมพันธ์อันดีที่ก่อเกิดขึ้นร่วมกับชาวบ้านโครงงานฐานวิจัยเรื่องกล้วยในครั้งนี้จึงได้เพิ่มทักษะชีวิตและความสัมพันธ์พื้นฐานต่างๆมากมายในหลายๆมิติทั้งครูและนักเรียนรวมไปถึงคนในชุมชนการเปลี่ยนแปลงของการเรียนรู้แบบเพาะพันธุ์ปัญญานอกจากจะทำให้เด็กๆได้เสริมทักษะด้านการศึกษาแล้วการเรียนรู้ด้านความคิดที่แตกต่างหรือการปรับตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเช่นกันดังเช่นกลุ่มของมุกที่ประสบกับปัญหาในการทำโครงงานภายในกลุ่มเป็นอย่างหนักจากการที่มุกต้องเดินหน้าทำงานเพียงลำพังอันเนื่องมาจากเพื่อนร่วมกลุ่มไม่สามารถที่จะมาร่วมแก้ไขปัญหาต่างๆได้ระหว่างการปฏิบัติงานและนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่กำลังเป็นบทพิสูจน์ท้าทายแนวความคิดของทั้งครูและนักเรียนในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอันนำมาซึ่งการเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ชีวิตสติปัญญาการให้อภัยและแนวคิดในการแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้คือการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ให้แข็งแกร่งในรูปแบบของโครงการเพาะพันธุ์ปัญญานั่นเอง
วันนั้นเป็นช่วงค่ำคุณครูให้เราออกมานำเสนอผลงานของเรา ว่าเรามีความคืบหน้าเป็นยังไงแล้วนะแล้ววันนั้นหนูไปคนเดียวเพราะว่าเพื่อนติดแข่งตะกร้อที่สุราษฎร์ใจตอนนั้นของหนูก็คือเฮ้ยเรา ไม่ได้แล้วนะมันยากมันไม่มีเพื่อนคอยแบบอยู่ข้างๆอะไรแบบนี้แล้ว พอหนูพูดไปสักพักพอหนูพูดจบ เขาก็จะให้มีถามคำถามมา แล้วเขาถามมาหนูก็สามารถตอบได้แต่มันมีคำถามหนึ่งที่ถามว่า กล้วยมันสุกยังไงมันเริ่มต้นจากสุกตรงไหนคำถามนั้นหนูตอบไม่ได้หนูหันไปซ้ายก็ไม่มีใครหันขวาก็ไม่มีใครแต่ถ้าตอนนั้นหนูมีเพื่อนเฮ้ยหนูปรึกษากับเพื่อนนะว่าเออกล้วยมันเริ่มสุกจากตรงไหนหนูก็สามารถตอบคำถามนั้นได้แต่ในจังหวะนั้นหนูไม่มีเพื่อน มันอึดอัดก็คือ หนูคิดผิดไหมที่มีเพื่อนเป็นนักตะกร้อ หนูคิดผิดไหมที่หนูอยู่ท่ามกลางที่เพื่อนไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมกับหนูได้ เพื่อนไม่สามารถมีเวลาที่มาอยู่ช่วยในการทำโครงงานของหนูได้ หนูไม่ได้คิดจุดตรงนั้นว่า พอพวกนั้นไม่อยู่ ไม่มีใครช่วยเรานะเราต้องทำคนเดียว
มุกเขาเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นค่ะ มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน แต่ว่าในการทำโครงงานของมุกเนี่ย มุกเขาต้องทำอยู่คนเดียว เพราะเนื่องจากสมาชิกในกลุ่มเขาเนี่ยค่ะเป็นนักกีฬา แล้วจะต้องมีภารกิจไปแข่งกีฬาข้างนอกบ่อย แล้วมันจะชนกับช่วงที่เราไปนำเสนอกันแทบทุกครั้งเลยค่ะ ช่วงตอนเย็นหลังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักกีฬาก็ต้องซ้อมกีฬาทุกวัน ทำให้ไม่สามารถมาช่วยมุกได้ค่ะ เขาอาจจะท้อแท้ บ้างในบางครั้ง ปัญหาที่มุกมาปรึกษา บ่อยๆเลยก็คือ อ่าทำงานแล้วล้มเหลว เขามองความล้มเหลวว่าเป็นการหมดสิ้นแล้ว ค่ะ แต่ว่าครูก็จะให้คำแนะนำกับเขาว่าการที่เราล้มเหลวหนึ่งครั้ง นั่นคือเราได้รู้ว่าสิ่งที่เราพลาดไป เราอย่าทำ ใช่ค่ะ จะแนะนำอย่างนี้ตลอด หลังจากมาปรึกษาเขาก็จะมีความ ตั้งใจมากขึ้น เขาจะฮึดสู้ขึ้นมา เหมือนเขาล้มลงไป เขาก็จะลุกขึ้นสู้อีกครั้ง
กระบวนการคิดที่ว่าสำคัญ กระบวนการทำก็สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เพราะมีบททดสอบมากมายที่ทำให้ครูและเด็กนักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกันถึงความยากง่ายของแต่ละขั้นตอนที่กว่าจะได้มาซึ่งความสำเร็จ
เรื่องของกล้วยอาจจะฟังดูไม่มีอะไรซับซ้อนมากนักแต่ในทางปฏิบัติเชิงงานวิจัยกับนักวิจัยวัยเรียนอย่างเด็กๆกลุ่มนี้นั้นถือว่าเป็นเส้นทางการเดินเท้าที่เต็มไปด้วยขวากหนามที่แหลมคมภารกิจที่ทุกคนได้รับหนักอึ้งเกินกว่าที่พวกเขาจะเดินหน้าไปเพียงลำพังและเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ได้สอนให้เด็กๆได้รับรู้ว่าอนาคตที่กำลังก้าวย่างเข้ามาในลำดับต่อไปนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยหมู่คณะและความสามัคคีรวมไปถึงการปรับทัศนคติของตนให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ในสังคมและต้องพร้อมกับทุกปัญหาที่จะต้องเผชิญอย่างผู้กล้าโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาจึงได้หยิบยื่นเวทีแห่งชีวิตเพื่อฝึกประสบการณ์ครั้งสำคัญจนทำให้ผู้ปกครองของเด็กเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวลูกหลานของพวกเขาอย่างน่าประทับใจ
ก็ที่สังเกตหรือที่ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง หรือว่าจากเพื่อนนักเรียน จากรุ่นพี่รุ่นน้องก็คือ ในเรื่องของการ การอยู่ในสังคม การอยู่ร่วมในสังคม การวางตัว แล้วก็ในเรื่องของจิตอาสา
คือช่วยทั้งงานช่วยทั้งกำลังใจช่วยทุกสิ่งทุกอย่างแม่จะทุ่มเทให้ตรงนี้ตีหนึ่งตีสองลูกยังไม่นอนก็โอเคแม่ก็อยู่เป็นเพื่อนได้ <laughs> คือรู้สึกว่าเขาเขาทำแล้วถามว่าลูกเหนื่อยไหมเขาบอกไม่แม่ถามว่าลูกมีความสุขกับตรงนี้แม่รู้สึกว่าลูกเหนื่อยแล้วนะทั้งวันคือทั้งวันแล้วที่โรงเรียนก็วันหนึ่งแล้วแล้วก็ไปต่อที่บ้านอีกครึ่งคืนอ่ะลูกก็บอกลูกมีความสุขดีก็โอเค
ครับก็รู้สึกว่ารับผิดชอบดีขึ้นนะครับคือมีกิจกรรมอะไรก็เขาจะไปกันเป็นทีมแล้วก็ รู้สึกจะ จะมีงานตลอดนะครับดีครับดีดีดีตั้งแต่ความสัมพันธ์ความสามัคคีของเด็กสร้างความ อะไรกล้าแสดงออกให้เด็กในช่วงนี้ ครับครับปกติกีตาร์นี้จะเป็นคนที่เรียนอ่อน แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า กล้ารับผิดชอบอะไรขึ้นดีดีดีกว่าเก่าครับ
ก็คือในอนาคตเนี่ยเขาสามารถจะอยู่ร่วมกับ คนอื่นๆได้ในในในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันเนาะเพราะว่าเวลาเขามาโรงเรียนเขาจะเจอแต่ละกลุ่มซึ่งอาจจะไม่เหมือนกัน กับกับ สภาพแวดล้อมเดิมๆอะไรแบบนี้ค่ะก็รู้สึกว่าเขาเขาจะสามารถปรับตัวอะไรพวกนี้ได้ดีขึ้นแล้วต่อไปอนาคตคืออยู่ร่วมกับทุกคนได้ใช่ไหมคะในสังคมไปทำงานอะไรเพื่อนรอบข้างก็โอเค
กล้าพันธุ์แห่งชีวิตได้เติบโตขึ้นภายในความคิดและทัศนคติที่แปลกใหม่ของทั้งครูและนักเรียนในโรงเรียนธรรมโฆษิตภายใต้โครงการเพาะพันธุ์ปัญญาสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากขาดซึ่งการเอาใจใส่จากครูที่ปรึกษาโครงการและความตั้งใจจริงของเด็กนักเรียนต่อโครงงานฐานวิจัยของพวกเขาคงจะเร็วเกินไปหากจะชั่งตวงหรือวัดผลจากภารกิจในครั้งนี้แต่สิ่งที่เห็นและสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกณตอนนี้นั่นก็คือ กล้าพันธุ์แห่งชีวิตตัวน้อยๆได้เปิดประสบการณ์ใหม่ของพวกเขาที่หาไม่ได้ในตำราใดๆ
ผลของความสำเร็จเนี่ยต้องบอกว่าเกินคาดเลยครับเพราะว่า สิ่งที่คาดหวังเอาไว้ก็คือตอนแรกคิดว่าเด็กมีกระบวนการวิทยาศาสตร์ เด็กสามารถทำได้แต่สิ่งที่ได้คือเด็กมากกว่านั้นเด็กมีคุณธรรม เด็ก มีความกล้าเด็กคิดเป็นแล้วก็เด็กคิดแตกต่างอย่างนี้ครับมันเป็นสิ่งที่ไอ้ส่วนที่ผมคาดหวังไว้ก็ประสบความสำเร็จแต่ไอ้ส่วนที่นอกเหนือมามันมันได้มากกว่านั้น
เขาได้เรียนรู้มากเลยค่ะทั้งด้าน การความรู้เนื้อหาสาระความรู้เขาก็ได้เยอะได้เรียนความรู้ในระดับม.ปลายไปแล้วในขณะที่เขาอยู่ม.สอง ด้านการทำงานกลุ่มเขาก็รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถึงแม้งานกลุ่มแต่เขาสามารถทำคนเดียวแล้วเห็นใจเพื่อนคนอื่นได้ ค่ะ
โครงการเพาะพันธุ์ปัญญานะคะหนูว่าสร้างความสามัคคีถ้าเกิดเราไม่สามัคคีกันในกลุ่มแล้วก็เพื่อนๆในห้องมันก็ไม่สามารถที่จะทำโครงงานสำเร็จได้ค่ะเพราะว่า ถ้าเกิดเราทำแล้วไม่มีกำลังใจไม่มีความสามัคคีกลุ่มแตกแยกอะไรกันมันก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยระดมความคิดตรงนี้ได้แล้วก็การเพาะพันธุ์เนี่ยสามารถ ให้เราได้คิด แบบ คิดเหตุกับผลไม่ใช่คิดแบบไร้สาระค่ะ
ทำให้เราเรียนรู้การเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีทำให้เรามีความสามัคคีในหมู่คณะ มันให้ความรู้การใช้ชีวิตของเราได้มากเลยค่ะ
สำหรับโครงการเพาะพันธุ์ปัญญานะครับ ให้ ฝึกประสบการณ์การคิดเมื่อเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้เปลี่ยนแปลงไปจริงๆอย่างที่คุณครูเขาพูดเอาไว้ตั้งแต่แรกคือ เข้ามา เลยก็คือเป็นคนที่คิดในแง่บวกเลย รู้สึกว่ามีความรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น มีเหตุมีผลมากขึ้น คิดอะไรทำอะไรก็ใช้เหตุผลคิดก่อนพูดครับ
ความศรัทธาในสิ่งที่ทำความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน คือพลังที่ยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เด็กๆในโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาได้เติบโตทางความคิด ถึงแม้ว่าพวกเขาจะลองถูกลองผิดมามากมายนับครั้งไม่ถ้วนก็ตาม แต่จากการเอาใจใส่ของผู้ใหญ่เฝ้าคอยติดตามการบ่มเพาะทางความคิดของพวกเขาและในท้ายที่สุดความสำเร็จก็เกิดขึ้นในตัวของพวกเขาเอง ในสัปดาห์หน้าเรามาติดตามรายการแทนคุณแผ่นดินตอนพิเศษเพาะพันธุ์ปัญญากันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ